สวัสดีครับ ผมผู้ชาย Amphawa ครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่ปากซอยบ้านนะครับ เวลาประมาณตี 4ก็วันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนที่เชียงราย เพื่อนผมนัดประมาณ 5 โมงเย็น แล้วก็ผม search ใน Google ดูแล้ว Google Map จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 12 ชั่วโมง ผมก็เลยคิดว่าผมจะออกจากบ้านตี 4ถ้า 12 ชั่วโมงก็ถึงที่นู่น 4 โมงเย็น พักระหว่างทางสัก 1 ชั่วโมง โอ้โห เดี๋ยวดูสายรถ ง่วงนอน ตอนนี้ผมเดินทางจาก Amphawa มาถึงอยุธยามุ่งหน้าสู่นครสวรรค์นะครับ จากบ้านผมเมื่อตอนตี 4ตอนนี้ 6 โมงนะครับ ตี 4กับตี 5 6 โมง 2 ชั่วโมงนะครับ ผมวิ่งมาได้ 195.7 กิโลเมตร ก็ตีว่า 200 กิโลนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
จะไปเชียงรายพี่
อ๋อไปเชียงรายไปมาถึงว่า
มาคันเดียวพี่มาจากไหน
เดี๋ยวพี่จะไป อุ้มผาง
อุ้มผางไปทางไหนพี่
ก็นี่คือสายเตียนวิ่งตรง
ทางเดียวกันป่ะ
ขึ้นยัง ทางเดียวกันแหละ
ก็เดี๋ยววิ่งด้วยก็ได้
ไปด้วยกันไหมล่ะ
ได้
มันมี F800 มาคันนึง
ได้เลย ไปกี่คันพี่
รอ ตอนนี้10 คันแล้ว
รออะไรกันอ่ะ
รอเพื่อนอีกคน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปแล้วแป๊บเดียว
งั้นเดี๋ยวผมเดินทางด้วย ซื้อน้ำดื่มสักขวด
ได้ไม่เกินอีก15 นาที
ขอบคุณครับ โอ้ เจอเพื่อนระหว่างทางนะครับ ชวนเราไปด้วย เขาบอกเขาไปอุ้มผาง อุ้มผางแม่สอดตาก อ๋อ ก็ไปทางเดียวกันเนาะ ของเราก็ตรงไปขึ้นเชียงราย โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้ 6 โมงเช้าผมเดินทางมา 200 กิโลเมตร กำลังจะมุ่งหน้าสู่นครสวรรค์ นครสวรรค์นี่เป็นประตูสู่ทางเหนือนะครับ โอเค จอดหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวเดินทางกับพี่เขา เคยไปเปล่า Amphawa
เคยครับเคยไปเที่ยวไปงมกุ้ง
เคย เฮ้ย ไปงมกุ้งเลยเหรอ แล้วได้ไหม
ได้ครับไปมีคนรู้จักเฉยๆครับไปกับพวกพี่ที่ทำงาน
แล้วงมเป็นเหรอ
เป็นครับ
เฮ้ย เก่งนี่หว่า ไปวัดอะไรตอนที่งมเนี่ย แถววัดอะไร
ผมไม่ไปบ้านเขาเขาพาไปงม
แล้วงมหน้าบ้านอะไรเงี้ยเหรอ
มันแบบบ้านเขาอยู่ติดแบบติดแม่น้ำอ่ะอัมพวา
อ๋อ แล้วมีจระเข้รู้เปล่าไปงมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ย ระวัง
ผมไปงมใต้สะพานอะไรสักอย่างครับ
เออ ดี ระวัง
ลงไปที่ตอม่อเต็มเลย
กุ้งเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ นึกว่าเต็มเลยขยะ
มี กุ้ง
กุ้งฮะ
แต่ตลาดไอ้ตลาดน้ำผมยังไม่เคยไปเที่ยวเลย
เอ้า มันก็อยู่ติดกันนั่นแหละ
ไม่เคยได้ไปเที่ยวเลย
แล้วเมื่อไหร่ไปอีกไปหาพี่นะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าว
แล้ว
ทักไปใน inbox
พี่อยู่แถวไหน
ก็ทัก inbox เนี่ยอยู่ Amphawa นะ
อ๋อ
รู้ป่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าว อันนี้ก่อนหนึ่ง ทริปวันแรก ออกจาก Amphawa ตี4ตอนนี้ตีอะไรวะเนี่ย ตอนนี้อยู่เชียงราย ตี2:14เมื่อวานผมตื่น ที่บ้าน Amphawa ประมาณตี3ตอนนี้ตี2:14ก็ กำลังจะชนรอบ24 ชั่วโมง ตอนนี้ก็23 ชั่วโมงกว่า 23 ชั่วโมงกับอีก ขาดอีก45 นาทีครบ24 ชั่วโมง แต่ไม่รอให้ครบ24 ชั่วโมงแล้ว วันนี้พอแค่นี้ก่อน ฟาร์มเฟส วันนี้คอนเสิร์ตฟาร์มเฟสก็ใช้ได้ โอเค